สวยมากทุกคน โห ดู สวย ตัดจ้า ตัดให้มันสวยๆไปเลยนะจ๊ะนี่ โอ้โห กรอบมากเลยอะค่ะ อึบ นี่ สวยมากจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วจ้า สวนผักไทยนะคะ เจ๊พามาชมสวนผักไทยในสวีเดนนะคะ ตอนนี้อัปเดตผักจ้า อันนี้ก็คือ ผักคะน้านะคะ อันนี้ก็จะปลูกหลายๆรุ่นนะคะ เขาจะได้ไม่โตพร้อมกันเนาะ นี่ค่ะ เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน ดูค่ะ กำลังอ่อนๆเลยนะคะ ดูใหญ่มากเลย ดูจ้ะ สวยมาก ใหญ่ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้อ่อนๆ วันเสาร์นี้เราก็จะเริ่มขายผักคะน้านะคะ แล้วก็พันธุ์ผักที่มีนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูพันธุ์ผักนะคะ อยู่ที่โรงนี่ค่ะ ใหญ่มากทุกคน นี่ค่ะ เป็น เจ๊เรียกคะน้าพันธุ์นี้เป็นคะน้าฮ่องเต้ค่ะทุกคน <laughs> คือใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะไซส์ยักษ์ใหญ่นะคะ คือดอกสมบูรณ์มาก อันนี้เป็นผักที่ปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากนะคะ ดูค่ะ ทางนู้นก็ลงตะไคร้แล้วนะคะ ด้านนู้นก็จะมีผักกระเจี๊ยบนะคะ ตรงนู้นใบกระเจี๊ยบซึ่งเราสามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะคะ หายากอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะจะให้ดูประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะไปตัดผักก่อน เพราะว่าจะเอาไปผัดประเดิมทุกคนประเดิม เจเป็นคนแรกเลยที่มาตัดผักในสวนผักไทย <laughs> ในสวีเดนนะจ๊ะทุกคนเรามาเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะคะทุกคน พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ ส่วน สถานที่หลายๆคนถามว่าสวนผักตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเจ๊จะแปะเพจนะคะชื่อเพจเอาไว้นะคะซึ่งพิกัดก็จะอยู่ในเพจนั้นเลยจ้าสามารถกดติดตามไว้แล้วก็ พิกัดก็จะอยู่ในนั้นเลยก็ใครอยากมาเที่ยวชมสวนดู มาดูชมสวนผักไทยได้นะคะทุกคน ก็มาได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยจ้าเราก็จะเลือกตัด ที่ ต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วก็จะทิ้งแง่งเขาไว้อย่างนี้นะคะเอาไว้ให้เขาออก ใบมาใหม่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดึงใบตัวนี้ออกนะคะ เพื่อที่ให้เขาแตกใหม่ แตกแขนงออกมานะคะ สัก 2-3 รอบก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไหนใหญ่บ้างโอ้โห ใหญ่จนเจมไม่รู้ว่าจะตัด ก้านไหนเลยจ้ะนี่เราเอาก้านนี้ นี่ค่ะ คนไทยนะคะ มาปลูกผักไทยขายที่สวีเดนนะจ๊ะ ตัดสูงนิดหนึ่งไหมหรือประมาณนี้ทุกคน ประมาณไหนดีนี่บอก ตัดผิดไหมเขาจะได้ขึ้นแขนงหนึ่งแขนงสองนะคะ เราต้องตัดสูงนิดหนึ่งนะคะไม่งั้นแขนงมันจะขึ้นไม่ได้เยอะนะคะนี่ ต้องดูนิดหนึ่งอันนี้ยังเล็กอยู่เราก็ผ่านนะคะ ตัดข้างหลังหน่อยค่ะ อันนี้มันสั้นนะทุกคน ต้องไปหาตัดแบบ ต้นสูงๆหน่อย เพื่อที่เราจะเลี้ยงแขนงเขาไว้นะคะ อันไหนดีนี่นี่นี่ต้นนี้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  ต้องดูนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวก็สามารถ เลี้ยงเอาไว้ให้แขนงมันขึ้นหลายรอบเนาะ ตัดสูงนิดนึงอึ๊บนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบไปนะคะนี่ เอาใบนี้ไป เอาใบนี้ไปด้วยมันอ่อนอยู่นะคะ นี่ ไปเดี๋ยวเจ๊จะขอตัวตัดอีกนะคะทุกคน สองต้นนี้ น่าลุ้นอยู่ ดึงใบออกมา ปึ๊บ อันนี้เอ็นแล้วทำไงทุกคนตัดไหม อันนี้มันเอ็นอะ มันเอ็นตัดดีกว่าเนาะ ตัดเลยจ้ะ <laughs> ถามใครเนี่ย ถามตัวเองว่าตัดไหมตัดไหมตัดเลย นี่ค่ะ โซ ให้เขาเหลือใบเลี้ยงไว้สักอันหนึ่ง โอ้ยสวยมาก โอ้สวย สวยจุงสวยจุง นี่ค่ะ งามหลาย ปลูกผัก ที่เมืองหนาวนะคะทุกคน วางไว้ก่อนซุ โชคดีมากได้ผัก ได้ตัดผักกินเป็นเจ้าแรกเลยจ้ะ สำหรับตึกนี้ก็เป็นตึก มะเขือเปราะกับ ยอดตำลึงแล้วก็มะระนะคะ มะเขือเปราะถ้าเกิดว่ามีผักที่จะลงอีกก็จะ เอาอีก พันหนึ่งมาลงนะคะคอยติดตามกันไปว่าจะลงอะไร นี่คือการปลูกผักที่ เมืองหนาวนะคะคืออากาศเย็นมากเราก็ จะลงผักได้ค่อนข้างช้านะคะ นี่ค่ะคือวิถีชีวิตของ การทำเกษตร ในต่างแดนในเมืองหนาวนะคะคือ ตอนเช้าก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ ไป เราไปชมต่อกันจ้าโซนนี้เป็นโซนที่ตึกใหม่ เพิ่งทำเสร็จ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะก็โรงนี้ก็ ลงฟักทองนะคะลงแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยเต็มนะคะ นี่ค่ะรอความเจริญเติบโตปีนี้เราได้กินยอดฟักทองกันแน่นอนค่ะทุกคนตึกนี้เจ๊จะเรียกเขาว่า ผักสู้ชีวิตค่ะอันนี้คือ <laughs> แมงลักค่ะทุกคนพยายามสู้กับบรรยากาศนะคะ คือติดลบ หนักมากค่ะนานด้วย อันนี้คือใบยี่หร่านะคะมีกะเพราแดง กะเพรา เขียวบ้านเรานะอันนี้เป็นกะเพราไทยนะคะแล้วก็มีโหระพาค่ะปีนี้เขาปลูก เยอะกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะโซนนี้เป็นโซน พริกกะเหรี่ยง พริกไทยบ้านเราอะค่ะนี่ พริกจินดาต่างๆนานานะคะ กวางตุ้งพริก แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะกำลัง แย่งกันพยายามจะเลื้อยขึ้นแล้วนะคะทุกคน โอ้โหดูค่ะเริ่มต้นเริ่ม แข็งแรงนะคะลุ้นช่วยกันนะคะ โหสู้หนาวมาก <laughs> แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ โซนนี้คือมันฝรั่งนะคะ นี่ ปลูกจิปาถะเลยค่ะแล้วก็จะมีโซน หน่อไม้ฝรั่งนะคะเดี๋ยวตรงนี้ เขาจะขึ้นเป็นรุ่นนะคะอันนี้อยู่ในโรงก็จะขึ้นเร็วหน่อยเดี๋ยวเราก็จะมาตัดต้นออกนะคะตัวนี้ ใหญ่แล้วค่ะแต่ว่าข้างนอกเขา ก็ออกเหมือนกันนะคะ พริกนะคะ อยู่ในกระถาง อันนี้สำหรับเอาไว้ขายนะคะทุกคน กำลังประคบประหงมนะคะกำลังสู้กับความหนาวกันอยู่ นี่ค่ะดูดอก เอาไว้ขยายเป็นพันธุ์ด้วยเนาะ นี่ค่ะดอกเริ่มออกแล้วเนาะ ก็มีปะปนกันป้ายนะคะ แล้วก็มีบัวหิมะเตรียมลงแล้วนะคะ คือใหญ่มาก ฉันอยากจะลงดินแล้วให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในกระถางอยู่นะคะกำลังเตรียมสถานที่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ทุกคนดู ใบบัวบกนะคะ งามๆ อันนี้ 140นะคะทุกคน นี่ ก็จะห้อยประมาณนี้งามๆนะจ๊ะกำลังแตกนะคะ140 โครนสำหรับกระถางแบบนี้สวยๆสำหรับคนมีพื้นที่น้อยหรือเอาไปห้อยแบบประดับนะคะ นี่ค่ะ กินได้ด้วยประดับได้ด้วยนะคะตั้งโอ แบบนี้ก็ได้ค่ะ มีผักขะแยงนะคะ ก็จะมีผักจิปาถะมากมายนะคะ นี่ค่ะ ดูโซนนี้ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะกำลังสู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาตัดใบแล้วนะคะนี่ ต้องตัดใบแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะหาเวลามาตัดแต่งเอาใบลงนะคะ พืชกินผลต้องตัดใบออกนะจ๊ะ นี่ค่ะเยอะมากนะคะ เตรียมออกงานตลาดนัดนะคะ งานยัตตบอย งานวัดที่กอตเทนเบิร์กยัตตบอยนะคะ เตรียมเจอกันได้นะคะ ก็จะวิ่งสายงานกันอยู่นี่ เดี๋ยวเขาจะแตกมานะคะ นี่คือตั้งใจเด็ดออกเดี๋ยวเขาจะแตกสวยๆนะคะ ให้ตั้งใจให้เขาห้อยค่ะ ไม่ตั้งใจให้เขาชูขึ้นนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะเริ่มขายพันธุ์แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปีนี้เขาก็จะมีการปลูกเพิ่มกะเพราโหระพานะคะ เพราะว่าบางทีหน้าหนาวมันมาเร็ว ผักเราก็จะหมดเร็วนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็สำหรับเอาไว้ลงกระถางใหญ่นะคะ ผักแพรวก็เตรียมมาไว้จ้า เตรียมลงดินนะจ๊ะ ไปดูผักอื่นๆกันค่ะ โซนผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนนะจ๊ะนี่นี่สวยมากจ้ะ ต้นมะกรูดก็มีนะจ๊ะ ต้นมะกรูดปีนี้ชำได้เยอะอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องปลูกไว้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือพันธุ์นะจ๊ะ จะต้องเอาไปลงที่กระถาง หรือก็จะแบ่งขายนะคะนี่ มีทุกอย่างนะคะ นี่ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะคะทุกคน จริงๆ ต้องขยันด้วย ต้องใจรักนะคะ นี่ หูสวยมากเลย เดี๋ยวเจ๊จะเอาไปปลูกไว้ที่บ้าน เอาไปห้อยไว้สวยๆ <laughs> ไปไว้ที่บ้าน <laughs> นี่ดูโซนนี้ค่ะ มีมะละกอนะคะ มะละกอนี่ต้องประคบประหงมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบชะพลูนะคะ ชะพลูเป็นกระถางต้นทูนนะคะ กินกับส้มตำ my god อ่ะกล้วยก็สู้กันเข้าไปค่ะ สู้ชีวิตจริงทุกคน อยู่เมืองนอกเนาะ ต้องทำงานเหมือนกันเนาะ บางคนก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่สบายกลับบ้านเรา กลับไปแล้วจะทำมาหากินอีหยังล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นู่นก็ต้องทำมาหากิน อยู่นี่ก็ต้องทำมาหากิน ก็หาแนวทางกันไปนะจ๊ะ นี่คือโหระพา ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีถั่วนะคะ เผื่อได้แบ่ง หรือว่าเอาไปแซมพันธุ์ต่างๆเนาะ ดูผักบุ้งแดงค่ะทุกคน นู่น จะบอกอะไรให้ นี่ เราเพาะกระเทียมป่าได้ด้วยนะทุกคน เขาบอกเลยค่ะ เขาบอกเลย แล้วก็มีแตงกวาอยู่นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลย ตำลึงสำหรับเลื้อย ใครอยากเอาไปเลื้อยที่บ้านก็เอาไปนะจ๊ะ นู่นโซนพริกค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสิ่งอันไหนที่น้องเขาเก็บเอาไว้ก็คือไว้ทำพันธุ์นะคะทุกคน นี่ค่ะ สาระนงสาระแหน่ก็จะมีนะคะ มี แล้วก็มะระที่เอาไปปลูกมาแล้วนะคะ ที่เจ๊ให้ดู แล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้แบบเผื่อมีใครอยากจะได้เนาะ ก็เอาไปเลี้ยงต่อกันได้ค่ะเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะมาทำความสะอาดโรงนะคะ โรงผัก เยอะค่ะ นี่ดู สวยมากทุกคน สะออนหลายจ้ะ ใครอยากจะมาชมสวนผักไทยในสวีเดนนะคะ ก็มาได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ตามเพจมาเลยนะคะ ซึ่งเจ๊จะแปะไว้ในคลิปนะคะ ดูคลิปให้จบก็จะเห็นพิกัดนะคะ หลายท่านเลยที่ถามว่าเราอยู่ที่ไหนก็เจ๊จะแปะไว้ที่พิกัดอยู่ในเพจนะทุกคนตามเพจนั้นมาเลยนะคะ นี่ดูค่ะ สวยมากจ้ะ นี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า